เรามีผู้ที่มีประสบการณ์กับเรื่องราวของ o p e r a t i ชั b นบิมนะครับจะมาแบ่งปันให้กับผู้ชมนะครับท่านเองเป็นนายแพทย์นะครับเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางด้านกุมารเวชนั่นเองนะครับท่านนายแพทย์ปรีชาธนสุบัติครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับปัจจุบันนี้ท่านอายุแปดเกือบ8 2แล้วครับเกือบ82แล้วนะครับอายุขนาดนี้เนี่ยมันก็คงจะมีโรคภัยไข้เจ็บเริ่มเบียดเบียนนะคะร่างกายของเราก็เหมือนรถเก่าคุณหมอเป็นอะไรบ้างครับ โอ้เป็นเลยครับเอาแต่แค่เป็นโพรงไซนัสอักเสบนะครับนั่นทรมานนะครับหลายปีมากเลยนะครับบอกว่าเป็นตั้งแต่หนุ่มๆเป็นตั้งแต่หนุ่มๆแล้วก็อาจารย์ก็ใช้วิธีเจาะแบบแบบโบราณครับคงได้ฟังบ่อยๆใส่เจาะเข้าไปแล้วก็เอาน้ำเกลือฉีดเข้าไปล้างเอานองออกมาแล้วทำอยู่สองครั้ง แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นครับแล้วก็ล้างออกมาหนองอยู่ในเนี่ยมันออกออกมาแล้วก็ไอพี่ไอไอพิเซเลียมที่มันมันหุม้มดาดดาดดาดโพรงโพรงกระดูกเราก็ยังอักเสบอยู่อย่างเก่ากครับยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิมครับ<ช>ทานยาด้วยไหมใช้ใชทานยายาปฏิชีวนะมันเข้าไปตามเส้นเลือดใช่ไหมครับเพราะไปถึงกระดูกมันเข้าได้น้อยลงครับ อ๋อมันลดลงมันลดลดประสิทธิภาพลงแล้วแล้วพอพอค่อนชั่วหายเราก็หยุดอันนี้ก็ค่อยๆก็เป็นมาเป็นขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่คือมันจะเป็นทุกครั้งที่ที่เรายิ่งติดวัดมันยิ่งเอาเลยอ๋อเป็นการเปลี่ยนตากแอร์มันก็จะเป็นมากขึ้นเป็นมากขึ้นนั่นก็คือเป็นหนุ่มๆไม่หายเลยไม่หายเลยแล้วภูมิแพ้ก็ยังชั่วภูมิแพ้ก็หลังเจ้าก็มาแพ้ยาไง ให้ยาปฏิชีวนะให้ยาปฏิชีวนะนะค่อยก็ไปทีละตัวทีละตัวมันก็ตามไปเรืๆๆ่อย <นะ S 1> ๆ,ๆนะก็ไม <ๆ S 1> ่ต้องบอกอะไรยาอะไรก็แล้วกันก็แล้วเสร็จแล้วในสุดก็แพ้ผักทานผักไม่ได้คุณแม่ก็เป็นนะคือตอนสาวๆทานได้หลายอย่างแต่พอ,อแก่ตัวขึ้นมาทานแตงโมไม่ได้แทนขน้นุ่มไม่ได้ทาน<อ>ชะอมไม่ได้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุเยอะมันเป็นเพราะอะไรอะไรครับ ก็ร่างกายก็มีภูมิแพ้อยู่นะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนและเคมีใช่ไหมครับผมไม่ทราบว่าเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมนหรือเปล่าแต่ว่าภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยมันมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยไม่เท่าเดิมไม่เท่าเดิมคือพออายุมากขึ้นหรือร่างกายอ่อนแอหรือการได้รับสารนั้นๆซ้ำๆการร่างกายมันไม่ยอมรับมันก็ มีภูมิต้านทานออกมาถ้าถ้าในกรณีอย่างนี้เนี่ยปัจจุบันนิวิติการทางการแพทย์เนี่ยมีการรักษาอย่างไรไหมครับอาจารย์ดังเก่าอย่างเดิมอย่างเดิมคืออย่างเดิมคือใช้ยาพวกอะไรอะแก้ภูมิแพ้ใช้ยาพวกพีเรติโตรนใช้ยาคือเคยร,รักษาอย่างไงมาเมื่อสักสามสี่สิบปีแล้วเพิ่มเข้าประสิทธิภาพไอ้ตัวยานั้นเข้าไป ก็เปลี่ยนประสิทธิภาพเปลี่ยนประเภทให้มันแรงขึ้นให้มันแรง้แล้วก็ต้องกินต่อเนื่องด้วยนะแล้วต้องกินต่อเนื่องกินต่อเนื่องแล้วทีนี้คุณหมอไม่รู้จักผิดพันจาก operation bim ได้ไงครับเพราะเอินวันหนึ่งก็มีลูกสาวนี่แหละเข้ามาดูรายการทีวีนะเอ็กเคเบิลทีวีแล้วก็บอกให้ผมดูบอกให้ดูสิแปดโมงไปดูแล้วว่า ผมมันอายุมากแล้ว<ไ>ก็ทุ่มหนึ่งก็จะนอนอะอนะนะฮะทุ่มก็จะนอนคืนนั้นก็ฝืนไว้ไม่นอนก็สองทุ่มก็ไปดู<ไ>ก็ดูดูเออน่าสนใจดีแต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ว่าอะไรคือทำเดี๋ยวแล้วคนเป็นหมอเนี่ย เรียนอะไรที่เป็นวิทยาการสมัยใหม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ง่ายๆแน่นอนครับแน่นอนได้ยินครั้งแรกก็ไม่น่าจะเชื่ออมันก็ต้องพิสูจน์มันต้องศึกษาแะครับนี่ผมจะไปหาทันโทษนะการศึกษาของผมเนี่ยเมื่อจบมาเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยระบบการอักเสบที่เรียกอินฟลามเมชันเนี่ยมีรู้เรื่องมีใครสอนเลยนะครับผมก็มาเรียนจากตำราเอาทีหลังเมื่ออายุ เจ็ดสิบแล้วหกสิบกว่าเจ็ดสิบแล้วก็ไปซื้อตำรามาอ่านก็รู้อินฟลามเมชันรู้อินฟลามเทอรี่โปรเซสอะไรอย่างที่อาจารย์พิเชษท่านพูดให้ฟังเนี่ยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยตัวนั้นมันออกมากมันออกน้อยมันออกยังไงเขาบอกว่ามีตัวนี้ออกมามีตัวนี้ออกมามีมันก็เขาก็ได้แต่พูดว่ามีตัวนี้ออกมาแต่มันออกมาเมื่อไหร่ไม่ทราบเราจะลดจะเพิ่มมันยังไงทําไม่ได้หรอกในสมัยก่อนในสมัยก่อนทำไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ o อเปอเรชั่คบับใช้เวลานานไหมในการพิจารณาว่าขอลองเออใช้เวลานานไหมก็พอหลังจากเริ่มเข้าใจก็ซื้อมาลองอพอเริ่มเข้าใจบ้างรานการโทรทัศน์แล้วคุณหมอไปหาข้อมูลต่อต้องไปหาข้อมูลต่อพอได้ข้อมูลแล้วก็เกิดปักใจเชื่อก็เลยซื้อมาลองก็ซื้อมาลองนี่พอลองแล้วเนี่ยความรู้สึก หลังจากได้ใช้เนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยในช่วงเวลาประมาณสักกี่วันกี่คืนโอ้แหมันนานมากนะเพราะว่าเพราะว่าผมใช้ไม่มีหลักเกณฑ์นะฮะผมไม่ได้ถูกตามตำราที่ ตามตามวิชาการที่ที่อาจารย์พิเชษท์ที่ว่าจะรัทานกี่เมกกี่เม็นช่วงอยไางไรใ่ไมผมก็ทานตามใจตัวเองเป็นมากก็ทานมากเป็นน้อยก็ลดลงไปหรือเลิกไปอะไรแบบนี้ครับมันก็ไม่ครบขนาดมันก็เป็นเป็นหายหายของมันอยู่อย่างนั้นนะใช่ไหมตอนนี้แต่ว่ามันค่อยๆแห้งไปเรื่อยๆนะค่อยแห้งไปเรื่อยๆมอันนี้คือคือที่ที่เป็นไซนัสใช่ไหมฮะใช่นะส่วนไอ้ภูมิแพ้นี่ผมก็ไม่ต้องทําอะไรถ้าอันนี้หายไปพับ มันก็ก็มันก็ค่อยๆดีตามขึ้นมาด้วยค่อยๆดีตามขึ้นมาด้วยนะครับก็แปลว่าผักอะไรต่างๆที่แพ้เนี่ยก็เริ่มที่จะลดลงทานได้กุ้งแต่กุ้งเวลาเนี้ยผมก็ยังไม่ค่อยกล้าทานเท่าไหร่นะกุ้งกุ้งนะแต่จริงๆแล้วที่ว่าได้กลับคืนมาหลายอย่างละได้กลับคืนมาหลายอย่างแต่แต่ที่ผมชอบมากกคือได้ทานผักได้อย่างสบายใจพ่อก็ชอบทานผักได้ลองกลับไปทบทวนดูไหมครับว่าอะไรมันทําให้อารันเองเนี่ย ไซนัสก็หายภูมิแพ้ก็หายก็ไม่ต้องลองการมาตรวจนะมันก็บอกว่าหายหา <laughs> ยมเราเราู้เราไม่ไม่เข้าใจเหรือว่าว่า,ว,า,ว,า,ว,าว่ามั่นใจ <laughs> มั่นใจว่าไอโอเปอเรชัน่นบิมมีช่วยผมมากมันแค่มังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกแล้วก็ฝรั่งแค่นี้เองนะอันนี้เป็นของที่ผมสนใจศึกษามามามา,มาก่อนแล้วครับครับ ว่ามันมีอะไรช่วยอะไรเราได้บ้างอ๋อก็เพราจริงๆแล้วเนี่ยแต่ว่าผลาผลไม้เหล่านี้มันมีสิ่งที่มีคุณค่าอยู่แล้วนี่สิ่งที่มีคุณค่าแต่เราเอามาใช้ไม่ถูกใช่ไหมใช้แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจัิเราคือเรื่องนี้ไงที่เราเคยคุยกันว่าคาว่าสกัดเนี่ยหลายคนต้องเข้าใจเพราะบางคนบอกว่าทั้งนั้นก็กินมังคุดสักสองโลเลยสิกินบัวบกสังห้าแก้วไม่ใช่มันคือสกัด และสกัดแล้วนี่ไอการผสมผสานกันเนี่ยฝรั่งมันบอกมันฟอ์ติฟายซึ่งกันและกันมารเสริมซึ่งกันและกันมันเลยออกมาดีไงคือบางคนเนี่ยเวลาเราพูดเลยพวกนี้ให้ฟังชอบบอกเหรอท่านั้นก็กินมันคุยกันสักสามแล้วจะกินฝรั่งสักเป็นประโยชน์ที่ได้ยินอยู่บ่อยๆใช่คือเขาไม่เข้าใจคําว่าสกัดแล้วก็สกัดแล้วเนี่ยพอมันเอามารวมกันเนี่ยการรวมเนี่ยมันเสริมกันไงมันเสริมกันมันฟอ์ติฟายซึ่งกันและกันเป็นปริมาณอาหารเสริมกว่าจะได้ขึ้นมาเนี่ย มันคือการสกัดสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งนั้นออกมามกําจัดสิ่งที่มันไม่ดีในสิ่งนั้นออกไปแล้วก็อะไรจะผสมอะไรที่ทําให้มันเสริมซึ่งกันมันต้องรู้ตรงนี้ด้วยม,มันถึงได้อาหารเสริมออกมาและนอกจากนี้เนี่ยอาจารย์เองยังประสบกับโรคก็คือหมอรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วยมาตอนหลังเนี่ยครับครับตอนน้าท่วมปีห<ช>้าสี่ปีที่แล้วนะฮะปีที่แล้วเดือนธันวานผมก็ ออยบออกจากบ้านเดินทางไปอยู่พัทยาครับนั่งรถนานมากตอนนั้นรถติดกันอโอ้โหต่างคนต่างออกไปนะใช้เดินทางเวลานานมากครับนานมากแล้วก็ยังไปแวะที่โน่นแวะที่นี่อีกพอไปถึงตัวพัทยาแล้วก็รู้สึกเมื่อยมากหลังไม่รู้หรอกว่าปวนปวดแต่เช้าผมก็เอ็กซ์ไซส์ดังเคย ตื่นมาตีสี่กว่าตีห้าผมออกเอ็กซ์ไซส์ละซึ่งอันนี้เป็นประจําอยู่แล้วเป็นประจําเดินแต่พอเช้าวันนั้นถึงหนึ่งชั่วโมงขึ้มันก็รู้สึกเมื่อยๆหลังก็ไปเดินเดินทีแรกก็เจ็บเจ็บเลยนะเจ็บสิครับเจ็บเจ็บก็แต่ยังไม่มันยังไม่มีอาการของกระดูกเคลื่อนในเห็นชัดเจนนะเแต่เจ็บที่หลังลงมาแล้วก็เดินแล้วก็พอเลือดลงมาเดินดีมันก็ค่อยชั่วเจ็บก็เดินเร็วขึ้นเร็วขึ้น จนกระทั่งได้เวลาดีชั่วโมงชั่วโมงเสร็จก็กลับครบับขึ้นพักไม่แต่พอพอถึงตอนเย็นก็มันเล่นงานเนี่ยเจ็บมากแต่ลุกขึ้น,ก,น,นออก็เอาอีกเอาอีกเอ้เดินแล้วมันค่อนชั่วเนี่ยเอาอีกสักพักจะมีคารรู้สึกเหมือนขาจะไอ้เหมือนหลังจะหักคนขาจะแหลกใช่ไหมคะก็ทั้งหลังที่หลัง่อาการมันจะออกให้เห็นชัดเจนว่าคนที่เป็นกระดูกหลังเคลื่อนเนี่ย มันมันจะไปกดเส้นประสาทนะครับเส้นประสาทแล้วก็จะเจ็บลงมาข้างๆ้างนี้จะลาวชาลาวชามันเนี้ยมามาที่ที่ที่น่องแต่ๆนี้นะก็เราก็เอ๊มันชักใช้ซะแล้วฮะอะไรเงี้ยครับแต่กขตอนนั้นก็ไม่รู้จะทำไงก็อยู่อยู่พัทยาเลยไปทำไงครับแล้วทำยังไงต่อฮะก็กลับมากรุงเทพกลับมากรุงเทพก็ เราก็พักผ่อนนอนมากๆหนเลยเอาละนอนก็เอาหมอนไปรองหลังหลังไว้แล้วก็มันก็เันก็เท่ากับเป็นการยืดตั่วเองนะฮะเหมือนเป็นลงพยบางก็ดึงให้มันก็ค่อยยืดชั่วไปแต่มันจะขยับตัวไม่ค่อยได้เลยนะถ้าเป็นตอนนอนนิ่งขยับนิ่งก็จะเจ็บใช่พอค่อยยืดชั่วเดินอีกแล้วเดินอีกแล้วแต่ในที่สุดก็ต้องมาอาศัย ทันจากบิมใช่ไหมคะคือเมื่อทนไม่ได้แล้วับตอนแรกเนี่ยที่หมอทานจะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะตอนที่จะเรื่องแพ้หรืออะไรต่างๆอาอ๋อในแรกทานอย่างสีเขียวสีเขียวแต่ตอนที่เป็นกระดูกเนี่ยเราหันมาทานเป็นสีเอ๋อย่างก็ทานสีเขียวนี้มาอ๋อก็ยังทานสีเขียวอ่ไม่ค่อยชั่วนะอ่าอชั่วแล้วไม่ได้เป็นแค่นั้น มันพอมันมีอักเสบเนี่ยมันจะบวมทั้งขาเนี่ยนะครับเ <Hey. S 2> ท้านี่จะบวมเต่งเลยด oh. ังนันนี่กดบุ๋มได้เลย uh huh. นะแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเอาแล้วสิขาพวาขา,วขาวบวมข้า <Hey. S 2> งขวานี่บวม uh huh. บวมแล้วเดินขึ้นลงบันไดกลอบแก้กันผมรู้แล้วนี่ a r ไทร i ติสเราเล่นเ uh huh. ล่นมาคนแรกใช่ไหมอืมจะทํำยังไงไม่บน่นเราไม่พูดพูดแล้วเดี๋ยวภรรยาจะเสียใจ <Hey. S 2> หมดกำลังใจผมก็ไม่เป็นไรก็ ไปงั้นเรื่อยๆก็เสร็จแล้วก็ก็ทานไอ้สีเขียวนี้แหละใส่ให้มันมากมันค่อนชัวนะมันชัวอันนี้ค่อยยุบบวมเขาค่อยเสียงค่อยเงียบไปเรื่อยๆเลยเลยเลยเยก็เดินลงบันไดแต่ก่อนลงทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยแต่นี้แติน้ก้าปกติอะก้าปกติได้แล้วตอนที่มาทานสีชมพูนี่ใครเป็นคนแนะนำอ๋อใครเป็นคนแนะนำนะก็ดูรายการ ดูดูไม่ใช่ผมไม่ดูรายการทีวีดูรายการทีวีมันเจือบปาทรมานผมผมเข้าอินเทอร์เน็ตอ๋อเข้าอินเทอร์เน็ตบอกวเ่คือทางตนโทษทางทางบริษัทที่ผมสังญาเนี่ยก็กรุณาส่งข้อมูลเข้าไปให้ผมเข้าเข้า www.bimroy.com อะไรนั่ยแล้วผมว่าเซิร์ชออกไปเอยๆเลยอะไรนัว่าเขียวทำอะไรฟ้าทำอะไรชมพูทำอะไรครับในที่สุดก็ทานสีชมพู ทางศีลภูตอนนี้คุณภาพชีวิตคุณหมอดีขึ้นไหมครับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหนึ่งเรื่องโพรงจมูกครับไซนัสโพรงจมูกหายแห้งก็คิดว่าจวนจะหายยังไม่หายเดียวแต่มันแห้งมันแห้งแต่มันแห้งมันแห้งตอนโทษนั้นตอนนั้นมันจะมีกลิ่นเหม็นมากเลยนะอตอนนี้มันก็ค่อยๆชั่วไปแห้งไม่มีอะไรแล้วนอกจากผมจะไปอยู่ในที่ชุมนุมชนไปห้างสรรพสินค้าอะไรก็กลับมา จะรู้สึกละมีตัวกระตุ้นเนี่ยเหกันเถอะกระตุ้นมันพรุ่งนี้เช้าจะมีน้องออกมาอแล้วก็ท่านก็หายไปผมก็ทานทานไอ้บิมนะทานบิมต่อไปเราไปสามแคปซูลเลยอล้วตอนนี้เป็กระดูกหรือคะกระดูกมันก็ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากอันนี้ข่าหายนะแต่ว่าผมว่านะเื่ออาการหายไปนะแต่ผมคิดว่ามันกำลังกำลังอะไรรี ฟื้นฟูกำลังฟื้นชีวิตเองกาฟื้นฟูตัวเองมีใครที่คุณหมอเคยแนะนําต่อหมคะครั้งแรกก็แนะนําเพื่อนกันสิไปเดียวกันครับพวกที่เป็นหมอไม่มีใครเอาหรอกคหมอเป็นคนเชื่ออะไรยากจริงๆนะอธิบายยังไงอันนี้พูดยังไงก็ไม่เชื่อไม่มีใครรับคนหนึ่งครับเป็นเบาหวานนะ แล้วก็เป็นไตวายเป็นไตวายนะครับไตวายเขาก็ไปหาหมอให้รักษาไตวายผมก็ไม่ไหวแล้วเพื่อนคนนี้ผมว่าให้เขาทานยานะครับเขาทานก็ดีขึ้นคือให้ทานบินเนี่แหละทานยาอันอื่นไม่ใช่อายานอันเป็นยาพวกไอ้จะพืชผักอะไรนนี้คระับ ะแต่มันก็พอใช้ได้ดีอาการก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยเขาก็ต้องไปตรวจตามกําหนดเข้าใช่ไหมแต<อ>่เขาบอกเนี่ยเนี่ยเขาดีขึ้นอย่างเงี้ยมอ,อนบอกใช้ไม่ได้เรายาเนี่ยนี่ก็ไม่ทานอีกเลยก็ยแย่ไปอย่างเก่าทำไมฮะทำไมทไมหมอคนนั้นมันคนโทรลน้ําตาลไม่ได้รู้สึกดีขึ้นแต่น้าตาลไม่ได้ลดน้ําตาลมันลงแต่มันลงนิดเดียวอืลงลงไม่มาก ผมก็เลยก็ต้องปล่อยเข้าไปที่จริงมันมีบินสีฟ้านะให้เขาลองนะยังไม่ทราบยังไม่ทราบยังไม่ทราบมันต้องค่อยๆทีละตัวทีละตัวไปเรื่อยๆนะครับแล้วสุดท้ายมีใครที่รับฟังการอธิบายจากอาจารย์เองแล้วแล้วยอมรับแล้วลองใช้ดูนี่ยนีครับแต่ว่า ไม่ใช่พวกในวงการแพทย์หรอกพวกชาวบ้านน่ะอชาวบ้านบ้านนอกเนี่ยเชื่องง่ายเชื่องง่ายยังต่เขาเขาก็หาหาทางรักษามามานานแล้วเขาก็รักษาไม่ได้ไม่ดีขึ้นแต่พอลองบิมก็เขาก็ดีขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเจอเป็นพวกที่เขาลองมาทุกอย่างนะครับนะคือสมุนไพรยาสมัยใหม่น้ำมูกน้ำบต์อะไรเนี่ยลองมาหมดแล้วแล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆว่า เอาแล้วนี้มันลองแบทุกอย่างฮะมันอันนี้มันจะไปเสียหายตรงไหนก็ได้รอแต่คนที่เป็นหมอเนี่ยจะเชื่อยากมากนะครับแต่ก็เรายังดีใจนะครับที่ยังมีคุณหมอแล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่เชื่อจากตําราคุณหมอได้ทดลองได้ตัวเองแล้วก็ได้รู้สึกดีได้ตัวเองนะครับนี่แหละก็คือสิ่งที่เราอยากจะให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราทําอยู่เนี่ยมันคือสิ่งที่มีคุณค่าในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไม่ว่าจะเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บอะไรมาก็ตาม เปิดใจรับรู้สักนิดหนึ่งนะครับรับรองว่าคุณจะได้พบกับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเครื่องช่วยเสริมคุณภาพชีวิตให้กับคุณนั่นเองนะครับวันนี้ต้องกล่าวว่าคุณท่านนายแพทย์ปรีชาธนสุวัร์มากนะครับขอบคุณมากครับ